สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับทฤษฎีบทของลามีนะครับ ซึ่งจะมีประโยชน์ในการนำไปใช้ในการแก้ปัญหาในเรื่องของสมดุลกลนะครับ โดยนะครับทฤษฎีบทของลามีเนี่ยนะครับบอกว่าเมื่อมีแรงสามแรงมากระทำต่อวัตถุชิ้นหนึ่งนะครับ โดยแนวแรงทั้งสามเนี่ยต้องพบกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับ และแรงทั้งสามนั้นนะครับทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุลหรืออยู่นิ่งๆนะครับ จะได้ว่าอัตราส่วนนะครับของขนาดของแรงนั้นๆนะครับต่อค่าไซน์ของมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกับแรงนั้นเนี่ยนะครับ จะมีค่าเท่ากันนะครับจากทฤษฎีบทตรงนี้นะครับสามารถอธิบายได้ดังนี้นะครับ สมมุติว่ามีวัตถุอยู่ชิ้นหนึ่งแบบนี้นะครับ วัตถุชิ้นนี้นะครับโดนแรงสามแรงกระทำอยู่นะครับ ตรงนี้ให้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง ตรงนี้ให้เป็นแรง เอฟ สอง และตรงนี้ให้เป็นแรง เอฟ สาม นะครับ โดยแรงสามแรงเนี้ยที่กระทำกับวัตถุเนี้ยนะครับทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุลหรืออยู่นิ่งๆนั่นเองนะครับ และถ้าเราลองนะครับลากแนวแรงทั้งสามเข้ามาในเนื้อวัตถุนะครับ เราจะพบว่านะครับแนวแรงของแรงทั้งสามที่กระทำต่อวัตถุเนี่ยจะไปพบกันที่จุดจุดหนึ่งนั่นก็คือตรงจุดศูนย์กลางของวัตถุชิ้นนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ตรงไปตามเงื่อนไขของทฤษฎีบทของลามีเนาะทีนี้นะครับเพื่อให้เห็นภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวพี่จะขอวาดแรงทั้งสามแรงใหม่นะครับ โดยนะครับตรงนี้นะครับเป็นจุดศูนย์กลางที่แรงไปพบกัน ฝั่งนี้เป็นแรง เอฟ หนึ่ง นะครับ และตรงนี้เป็นแรง เอฟ สอง และตรงนี้เป็นแรง เอฟ สาม นะครับ และพี่จะทำการกำหนดให้นะครับ มุมระหว่างแรง เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สอง เนี่ยให้เป็นมุมเซตาแล้วกันนะครับ มุมระหว่างแรง เอฟ หนึ่ง และ เอฟ สาม ให้เป็นมุมมุมเบต้าแล้วกันนะครับ และมุมระหว่างแรง เอฟ สอง และ เอฟ สาม พี่จะกำหนดให้เป็นมุมแอลฟานะครับ จากทฤษฎีบทของลามี่นะครับ พี่จะได้ว่าอัตราส่วนของขนาดของแรง เอฟ หนึ่ง นะครับ ต่อค่าไซน์ของมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกับแรง เอฟ หนึ่ง นั่นก็คือมุมแอลฟาใช่ไหมครับ พี่ก็เขียนได้ว่าไซน์แอลฟาตรงนี้จะต้องมีค่าเท่ากับอัตราส่วนของแรง เอฟ สอง ต่อค่าไซน์ของมุมที่อยู่ตรงกันข้ามนั่นก็คือมุมเบต้าใช่ไหมครับ ก็จะได้ว่าไซน์เบต้านะครับ มีค่าเท่ากับอัตราส่วนของแรง เอฟ สาม นะครับ ต่อ มุมต่อค่าไซน์ของมุมที่อยู่ตรงกันข้ามกับแรง เอฟ สาม นั่นก็คือ มุมเซตาและพี่ก็จะเขียนได้ว่า ตรงนี้เป็นไซน์ เซตานั่นเองนะครับจากทฤษฎีบทของลามี่นะครับถ้ามีแรงสามแรงนะครับกระทำต่อวัตถุและแรงทั้งสามแรงเนี่ยพบกันที่จุดจุดหนึ่งนะครับโดยทำให้วัตถุเนี่ยอยู่ในสภาพสมดุล พี่จะเขียน อัตราส่วนของแรงต่อค่าไซน์ของมุมที่อยู่ตรงกันข้ามดังในกรอบสี่เหลี่ยมด้านล่างออกมาได้นะครับ และในการนะครับแก้ปัญหา โดยใช้ทฤษฎีบทของลามี่นะครับจะมีอีกอย่างหนึ่งที่น้องๆควรที่จะทราบนะครับ จากเอกลักษณ์ของตรีโกณมิตินะครับตรงนี้นะครับเขียนไว้เนาะควรทราบนะครับ ไซน์ หนึ่งร้อยแปดสิบลบเซตาเนี่ยนะครับน้องๆมีค่าเท่ากับ ไซน์เซตานั่นเองนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาความรู้ตรงนี้ไป ใช้ในการแก้ปัญหาร่วมกับ ทฤษฎีบทของลามีของเราเนาะ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราลองมาทำโจทย์กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เขาถามว่าชายคนหนึ่งมวลแปดสิบกิโลกรัมโหนเชือกเบาที่จุด โอ โดยปลายของเชือกทั้งสองข้างเนี่ยไปผูกไว้แน่นกับเสาที่ A และ B นะครับเขาต้องการให้หาแรงดึงในเส้นเชือก เอ โอ และ เอ บี เป็นเท่าไหร่นะครับอันดับแรกเลยในการแก้ไขปัญหาโจทย์นะครับเราจะต้องเขียน Free Body Diagram หรือเขียนแรงที่กระทำกับวัตถุที่เราสนใจให้ครบ นะครับสองนะครับเขียนมุมที่กระทำกับแรง นะครับทั้งสามแรงที่อยู่ใน วัตถุที่เราสนใจให้ครบครับและหลังจากนั้นเนี่ยเอาแรงแล้วก็มุมที่ได้เนี่ยไปแทนในสูตรของลามี่ที่เรา พิสูจน์มาในหน้าก่อนหน้านี้นั่นเองนะครับมาดูกันนะครับ อันดับแรกเขียนแรงก่อนนะครับคนคนนี้นะครับมีแรงดึงดูดจากโลกหรือแรงโน้มถ่วงนะครับดึงดูดอยู่คือแรง เอ็ม จี นะครับในเส้นเชือกนะครับมีแรงตึงเชือกครับเส้นนี้เป็น แรง ตึงเชือกเป็นแรง ที เอ โอ นะครับเส้นนี้เป็นแรง ที บี โอ นะครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ มุมตรงนี้เป็นมุมแย้งกับ เส้นเชือก เอ โอ ทำกับเสาใช่ไหมครับตรงนี้จึงมีค่ามุมเท่ากับหกสิบนะครับตรงนี้มุมเป็นเก้าสิบองศานะครับดังนั้นเก้าสิบตรงนี้บวกกับหกสิบเป็นเท่าไหร่ครับเป็นหนึ่งร้อย ห้าสิบใช่ไหมครับ ดังนั้น มุมนะครับที่แรงตึงเชือก ที เอ โอ ทำกับแรง เอ็ม จี มีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยห้าสิบครับ หนึ่งร้อยห้าสิบองศานะครับ ตรงนี้พิจารณาแบบเดียวกันครับตรงนี้เป็นมุมแย้งกับมุมที่เชือก บี โอ เนี่ยทำกับเสาใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นมุม สามสิบ องศา ตรงนี้เป็นมุมฉากครับ ก็จะเป็นมุม เก้าสิบ องศา เก้าสิบ บวกกับ สามสิบ เป็นเท่าไหร่ครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา นะครับ อ่า ตรงนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตรงนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ รวมกันเป็น สองร้อยเจ็ดสิบ นะครับ มุมภายในวงกลม สามร้อยหกสิบ องศา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เหลืออีกเท่าไหร่ครับ เหลืออีก เก้าสิบ องศานั่นเองนะครับ อ่า ทีนี้ครับเราเขียนแรงแล้วก็เขียนมุมครบแล้วนะครับ เอาเข้าไปแก้สมการโดยใช้สูตรจากทฤษฎีของลามี่ครับ อ่า เราจะหา ที เอ โอ ก่อนนะครับ จาก ที เอ โอ เนี่ยหารด้วยครับ ที เอ โอ มุมตรงข้ามก็คือ ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ อ่า เราจะจับเท่ากับ อ่า น้ำหนักของชายคนนี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เรารู้ค่า เรารู้ค่ามวลเนาะ ซึ่งเราจะหาน้ำหนักได้นะครับ ดังนั้นตรงนี้เราจะแทนเป็น เอ็ม จี หารด้วย ไซน์ของมุมที่อยู่ตรงข้ามก็คือ ไซน์ เก้าสิบ ครับ อ่า เราจะแทนค่าครับทีนี้ เอ็ม จี M คือ แปดสิบ G คือ สิบ ไซน์ เก้าสิบ คือ หนึ่ง ครับ ที เอ โอ หารด้วย ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือเท่าไหร่ครับ ไซน์ หนึ่งร้อยยี่สิบ คือเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้พี่บอกให้ สิ่งที่ควรทราบคือเอกลักษณ์ตรีโกณข้อหนึ่งใช่ไหม ไซน์ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบเซตาเท่ากับไซน์ เซตาครับ เราต้องการหาค่าไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้นเราจะต้องหาว่ามุมเซตาตรงเนี้ยอะไรที่เอามาลบกับหนึ่งร้อยแปดสิบแล้วได้หนึ่งร้อยยี่สิบครับ ก็คือมุม หกสิบ ใช่ไหมครับ ดังนั้นไซน์หนึ่งร้อยยี่สิบจึงมีค่าเท่ากับไซน์ หกสิบ องศานั่นเองนะครับ ตรงนี้จึงแทนเป็นไซน์ หกสิบ นะครับ อ่ะ หาค่าออกมาครับ เราก็จะได้ ไซน์หกสิบ คือเท่าไหร่นะครับ ไซน์หกสิบ คือรูทสามส่วนสองนะครับ ตรงนี้พี่จะเปลี่ยนเป็นรูทสามส่วนสองครับ อ่ะ หาค่าออกมาครับ ย้ายข้างไป ย้ายข้างไปนะครับ เป็น ที เอ โอ มีค่าเท่ากับ แปดร้อย คูณกับ รูทสามส่วนสองครับ สอง หนึ่ง เป็น สอง สอง ตัด แปดร้อย เป็น สี่ร้อย เพราะฉะนั้นตรงนี้ ที เอ โอ นะครับ แรงตึงในเส้นเชือก ที เอ โอ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย รูทสาม นิวตันครับ อ่า หาแล้ว หาได้แล้วนะครับ ค่าแรงตึงเชือกเส้น ที เอ โอ นะครับ ต่อมาครับ หาอะไรครับ <coughs> ต่อมาหา โจทย์ให้หาอีกเส้นหนึ่งครับ คือ ที บี โอ ครับทำแบบเดียวกันครับ ตั้งเลย ที บี ที บี โอ หารด้วย sin มุมของค่า sin ที่อยู่ตรงกันข้ามกับ ที บี โอ คือ sin หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับ mg หารด้วย sin เก้าสิบ เหมือนเดิมครับ mg หารด้วย sin เก้าสิบ ก็เหมือนกับก็เหมือนกับที่ทำมาก่อนหน้านี้เนาะเป็น แปดสิบ คูณ สิบ หารด้วย หนึ่ง ใช่ไหมครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ที บี โอ sin หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับอะไรครับ ตรงนี้ก็คือ sin สามสิบ เนาะอ่าพิจารณาเหมือนกับเอ่อ ที เอ โอ เลยนะครับอ่ะที่เราก็ sin สามสิบ มีค่าเท่าไหร่นะ sin สามสิบ คือ หนึ่งส่วนสองเนาะพี่จะเปลี่ยนตรงนี้เป็น หนึ่งส่วนสอง นะครับ ดังนั้น ที บี โอ จึงมีค่าเท่ากับ แปดร้อย คูณกับ หนึ่งส่วนสอง ก็คือ สี่ร้อย นิวตันนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะครับ ก็จะสามารถหาค่าออกมาได้อย่างรวดเร็วเลย ที เอ โอ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย รูทสาม และ ที บี โอ มีค่าเท่ากับ สี่ร้อย โดยใช้สูตรจากทฤษฎีของลามี่มาแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็วขึ้นนะครับ เนาะพอได้นะครับ